Leta lete mimpin baris ngarep dhewe ing barisane menggo sepuni kok malah ndeprok. Rantau Budal meminum arak bekonang mengantar.
ตอนนี้วิวที่ทุกคนได้เห็นก็คือที่นี่คือหาดปากเมงนะครับผมจังหวัดตรังนะครับผมเรามาเที่ยวกันครั้งที่สองแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้มาเก็บบรรยากาศช่วงหน้าฝนกันให้ดูนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับหาดปากเมงนี่ก็จะเป็นหาดยาวแล้วก็จะมีภูเขาเป็นเทือกเขาแบบ วิวสวยนะครับคล้ายๆอารมณ์แบบเสม็ดนางชีนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมาอ่าแล้วก็จะอยู่ในพื้นที่ดูแลของหาดเจ้าไหมนะครับหาดเจ้าไหมอำเภอสิเกาจังหวัดตรังเป็นพื้นที่ดูแลของอุทยานหาดเจ้าไหมอุทยานหาดเจ้าไหมก็จะอยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ด้านหลังขับรถไปได้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีประมาณนี้นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นพื้นที่ดูแลของอุทยานหาดเจ้าไหมและหาดเจ้าไหมก็จะมีที่กางเต็นท์ กางแคมปิ้งอะไรเงี้ยต่างๆคล้ายๆริมหาดอะไรเงี้ยครับอ่าก็สามารถไปติดต่อได้แต่ช่วงนี้หน้าฝนเมื่อกี้ผมจะไปกางเต็นท์ที่หาดเจ้าไหมแต่ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า ไปมาแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าเพราะว่าเขากลัวความอันตรายของเราเพราะว่ากลัวกิ่งไม้ใหญ่เพราะว่าพายุมันเข้านะครับช่วงนี้อ่าเขากลัวกิ่งไม้ใหญ่มาหล่นทับนักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ครับเขาก็เลยแนะนำให้เราไปพักรีสอร์ทดีกว่าเอาเราก็เลยเลือกที่จะไปพักรีสอร์ทดีกว่าแต่เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศหาดเจ้าไหมแล้วก็หาดปากเมงให้ดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็รีสอร์ทสองข้างทางเป็นยังไงในช่วงหน้าฝนนี้นะ อันนี้ก็เป็นรีสอร์ทต่างๆนะครับเหมือนริมชายหาดทั่วไปครับ แต่ก็ใครมาก็ไม่ควรพลาดนะครับมาเที่ยวจังหวัดตรัง แต่ที่นี่ก็จะมีปลาเนาะมีปลาทอดกรอบที่ขึ้นชื่อ อ่าจะเป็นปลาอะไรสักอย่างนี่แหละเราจำชื่อจำชื่อไม่ได้ครับแต่ว่าจะเป็นสีเหลืองๆทอดกรอบคล้ายๆพวกเอ่อปลา ปลานิลทอดกระเทียมปลาปลาทับทิมทอดกระเทียมแต่จะเป็นสีเหลืองนะครับไม่รู้ว่าปลาชื่ออะไร อันนี้น่าจะเอ่ออยู่ในช่วงปิดนะครับถ้าเสาร์อาทิตย์เขาก็น่าจะเปิดเนาะ อ่า แต่ก็ยังมีคนพลุกพล่านเข้ามาอยู่ อ่า ตรงนี้ก็เหมือนเป็นศูนย์อาหารนะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมเคยมากันครั้งหนึ่งแล้วกับแฟนตรงนี้ก็คือเป็นตลาดเนาะ เป็นตลาดตอนเย็นก็จะมีของขายนะครับแต่ตอนนี้มันเหมือนโดนเอ่อแล้วก็น่าจะปิดตัวลงไปแล้วเนาะ พอนานมาแล้วก็หลายปีแล้วเนาะหลายปีอยู่นะอันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะ ร้านอาหาร น้ำ ใครมาก็ไม่ควรพลาดนะครับ นี่คือหาดปากเมงสิเกา ตรังนะครับจังหวัดตรัง คนมีตรังนะ คนมีตรังอยู่ในหัวใจ นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าชายหาดเรียบร้อยแล้ว อ่า หน้าถนนคนเดินก็จะเป็นโซนโซนรีสอร์ทอะไรนี่นะครับ วันนี้เราก็เลือกพักที่นี่นะครับ หลังจากที่ไปรีวิวเมื่อสักครู่ให้ดูนะครับ อ่า แล้วอันนี้ก็ปลาที่บอกนะครับ เป็นปลาประจำพื้นถิ่นนะ เนี่ยไม่รู้เขาเรียกปลาอะไร อันนี้คือปลาอะไรครับพี่ ขอถามนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ปลาหางแข็งค่ะ
ปลาหางแข็ง
แล้วก็ปลากระเบนค่ะแบบนี้ปลากระเบนปลาจ้องมองอะค่ะ
อ๋อ ปลาจกมอง
อ่าปลากระเบนอร่อยนะคะคนคนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่จะมากินปลานี้เนื้อมันจะเป็นเส้นๆมันไม่มีกระดูก
อ๋อ อร่อยใช่ไหม อืม ขายยังไงฮะ
อันนี้ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบค่ะ
อ๋อ ก็ไม่แพง
ค่ะ
อ่า ใครมาก็เป็นของพื้นถิ่นที่นี่นะ
ค่ะ
อืม ก็มีปลากระเบน อันนี้คือปลากระเบนเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืม ผมงั้นลองมาลองสักอันเนาะ เอาอันสามสิบอันหนึ่งแล้วกันครับอ่า
สามสิบหนึ่งอันได้ค่ะ
อุดหนุนพี่เข้าไปครับขอถ่ายนิดนึง
ได้ค่ะ ได้ค่ะถ่ายได้
ครับพี่ อ่า นี่ก็มาอุดหนุนนะ
สามสิบหนึ่งนะคะ
ครับ ใครจะมาก็มาได้นะครับ ที่นี่คือหาดปากเมง เอ่อ อยู่อำเภอสิเกาตรังนะครับ ก็อยู่ เอ่อ ชายหาดนี้อยู่ในการดูแลของอุทยานแห่งชาติ เอ่อ หาดเจ้าไหมนะครับ อ่า ถ้าใครจะมาก็เชิญ ก็
สามสิบบาทค่ะ
ครับ มาชิมร้านพี่เขาได้นี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครัวอิสลาม อิสลามมันนี่นะ อ่า ซิรีน่า
ช่องไหนอ่ะ ช่องไหน
ครับ ช่องรำไปเรื่อยครับ
ช่องเราไปเรื่อย
ครับ search ในกู เอ่อ ใน ใน YouTube ได้เลย
ใน YouTube อ๋อเดี๋ยวไปเปิดดู
ครับพี่ ได้ครับ โอเคนะ ก็ไม่แพงนะ
อืม
ตอนแรกเราคิดว่าน่าจะหลัก หลักร้อยนะครับ
อืม
อ่า ตอนแรกเราคิดว่าจะ
แต่ก็คืออยู่หลักสิบ
หลักสิบนะ
เอง
ไม่แพง ตอนแรกคิดว่า เอ่อ อยู่ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้เพราะว่า
อืม
เอ่อ feel ที่พี่เขาทอดขายก็คือคล้ายๆกับพวก แบบปลานิลทอด ปลากระพงทอดอะไรเงี้ย ทอดกระเทียมอะไรเงี้ยครับ
อืม
เอ่อ ก็จะดูเหมือน เหมือนแพงนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
เพราะ เพราะเราก็โดนค่าโรงแรมไปแล้วหน่อยนึงอะไรนี้ งบไม่มากนะครับ กะเราเป็นสายแบบ backpacker นะครับ ไม่ได้มีงบมากก็เพิ่งหัดเริ่มหัดทำช่องเนาะ เออ ก็ ถ้าใครเอ็นดูเราก็ฝากกดติดตามเราให้ด้วยอะไรอย่างงี้ครับผม ขับรถเที่ยวแล้วก็รีวิวแบบ real ๆนะครับ อ่า อันนี้ก็เขาก็จะมีร้านค้านะครับ อ่า เดี๋ยวผมว่าจะแวะร้านค้าหน่อย <laughs> เดี๋ยวแล้วเราก็จะเดินไปร้านอาหารกันนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวไปรีวิวร้านอาหารกันว่าเราจะสั่งอะไรกินกัน อ่า โย่วัยรุ่น นี่คือสิ่งที่เด็กวัดแข็งแรงเหมือนนุ่มเหล็กไง
จริงไหม พี่ พี่ให้ลองชิมก่อนเลย
อันนี้คือเราใจดีนะ ไม่ใช่ว่าซื้อพี่เขาแล้วเอามาให้น้องหมานะ ก็คือนี่มันวิ่งมาแต่ไกลแล้วนะ ไอตัวนี้มันวิ่งมาแต่ไกล ให้ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวมันงับมือ
น้องวิ่งมาจากติดจากนู่นน่ะดูดินู่น เห็นเราเดินมาไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ นะ ไป โอเคนะครับ ก็เป็นการเที่ยวระหว่างทางเออลองชิมไปด้วยเลย เป็นไง ไม่ไปต้องไปถามไปถามนี่เป็นไงลูก อ่าหยอกหยอกนะ <laughs> เป็นไงรสชาติ
อืม
เป็นไงหวานมันเค็มกรอบรสชาติเป็นแบบไหนอันนี้คือปลากระเบนนะครับเอ็งเคยกินปลากระเบนมาก่อนหรือเปล่า
อร่อย
ไม่เคยนะอ่า
แต่เนื้อเหมือนปลาทอดเลย
เนื้อเหมือนปลาทอดธรรมดาใช่ไหมอ๋อมาอีกแล้วอืมเหมือนรู้จัก
อืม
<laughs> อ่าอันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ
มันงับมือ
เหมือนน้อง เหมือนน้องก็จะเจอคนเยอะเนาะอืม หน้าโรงแรมปากเมงเกตเฮาส์อะไรอย่างงี้ เขียนป้ายเขียนไว้นะ เป็นไงรสชาติ รีวิวให้คนดูดูหน่อยอธิบาย
เค็มเค็ม เป็นรสชาติเหมือนปลาคาวๆเค็มแต่ไม่ได้คาวมาก
อ่า
เป็นเค็มๆอ่ะไอ้พูดอย่างนี้ก็เหมือนเนื้อปลาแหละ
อืมเหมือนเนื้อปลาทอด
ใช่
ปกติ
ใช่
ไม่มีความเหนียวไม่มีอะไรเนาะ
อืมไม่เหนียวแต่ถ้าทอดนานอาจจะเหนียว
อืมเพราะว่า อ่าอันนี้ก็เหมือนพี่เขาทอดมานานแล้วนะแต่ว่า
ใช่
แต่ว่าเขาก็วางขายเหมือน เหมือนปกติเห็นเขาเอาขึ้นมาวางขายไหมครับเหมือนปลาหมึกที่รอรอย่างอ่ะ
อืม
อ่าจะชุบน้ำน้ำซีอิ๊วสีเหลืองเหลืองอ่ะ
อืม
อ่าแต่อันนี้คือเขาทอดมาแล้วแต่แต่ไม่เหนียวเนาะ ไม่เหนียวอืมใครมาก็ลองมากินได้นะครับอันนี้ก็มาถึงแล้วแหละร้านอาหารเรานี่
เขาบอกว่ามันไม่มีกล้าง
ไม่มีก้าง
ใช่
อืมโอ้นี่วิ่งตามเลยสมุนนะ อืมอืม <laughs> รอเลย
นี่ดูดูหนัง
ครับ
อันนี้คือแป้ง
เรื่องอะไรอ่ะ
<laughs> อันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่อง
อ๋อยังยัง
<laughs> ส่วนอันนี้คือแบบ
กำกับเองหรือเปล่า
อืมกำกับเอง
อ๋อ กำกับเองด้วย
อืม
อืมเอาภาคไหนอ่ะ อืม ติดสินบนตากล้องฮะ อืม ก็มีความคาวนิดนึง
เนี่ยเขาบอกแล้วว่ามันคาวๆคาวแบบคาวปลา
อืมคาวนิดนึง หรืออาจจะกินโดนพุงตรงนี้ตรงที่ก็ไม่รู้
ใช่
คล้ายๆปลาทู แต่นิ่มๆหนึบหนึบๆนิดนึง ครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านอาหารตอนกลางคืนนะครับ นู่น แต่จะบอกว่าวิวฝั่งนู้นนี่คือสวยมากนะครับ ถ้าใครมาก็ไม่ควรพลาดห่างจากตัวเมืองแค่ สี่สิบห้าสิบนาทีเนาะ อืม
อะไรอะ
<laughs> ไม่เลิกเลย
นี่
รู้จัก
ตั้งแต่นู้นเลยนะ
เออ ก็ยังมีคนมาเล่นน้ำอยู่นะ เนาะ เอาเดินลงไปดูหน้าหาดก่อนแล้วกัน
ใช่
โอเคเหมือนเหมือนแอดมินเรากำลังวุ่น วุ่นกับปลาเหลือเกินตอนนี้ อืมบรรยากาศ อืม ก็ยังมีคนมานู่นเห็นไหม ก็ยังมีคนมาถ่ายรูปเนาะเฮ้ยวิวข้างหลังนี่สวยเลยดูดูทุกคน นี่นะครับ อ่าดูบรรยากาศ โอ้อันนี้ค่อยๆแพนช้าๆให้ดูนะครับ เพราะบางคนบอกว่าเราสั่นกล้องไว นี่ตรงนู้นก็จะเป็นเกาะนะครับเป็นเกาะใหญ่ของจริงนี่ใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าในกล้องมันดูเหมือนไม่ใหญ่นะ
เนี่ยตรงเนี้ย ครับในกล้องดูเหมือนเล็กแต่ของจริงนี่โคตรใหญ่บอกเลย
ตาเปล่าใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่แบบใหญ่เลย
ๆใหญ่เลยอ่ะเป็นโหนกเหมือนหัวปลาวาฬขึ้นมาครับเนี่ยเหมือนปลาวาฬไหมเนี่ยเหมือนปลาวาฬที่แบบเป็นโหนกขึ้นมาอะไรเงี้ย อ่า ตรงนู้นก็จะเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งเหมือนกันนะครับไกลๆแล้วก็ตรงนี้ก็ใกล้ๆแต่ตรงนี้นี่ก็คือเกาะเกาะหนึ่งเกาะสองอะไรตรงนี้ครับ อ่ามีคนมาถ่ายรูปตรงนู้นนี่ โอเคเราไปสั่งอาหารก่อนดูเมนูก่อน โอเคครับ หาดปากเมง โอเค นี่ก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะครับ นั่งฝั่งไหนดีตรงมีฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
นี่แล้วกันเนาะ
แล้วนี่ก็มาอีกหนึ่งนะครับนี่อืมต้องกินแบบนี้ นี่นะครับหมึกผัดน้ำดำนะครับที่หาดปากเมงนะจังหวัดตรังอ่า นี่ก็ข้าวผัด เมนูวันนี้นะครับ แล้วก็นี่ ขาดไม่ได้แต่ไม่เข้าธีมหน่อยนะ <laughs> แซลมอน <laughs> อ่าอยากกินอยากกินครับผม โอเคครับ วันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าเราจะไปรีวิวที่ไหนก็ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็ตามเราไปดูรีวิวกันด้วยนะครับสวัสดีครับไป